สายันสวัสดิ์ครับท่านผู้ชม โอ้ วันนี้ย่ำค่ำแล้วก็ ให้น้ำต้นไม้ที่แห้งเหลือเกิน ก็เหลือบมาเห็นว่า ต้นไม้ที่ทนนี้ สิ่งหนึ่งนี่ก็คือมะพร้าวครับ ขนาดแล้งอย่างนี้ยังมีลูกเลย ครับผมมะพร้าวน้ำหอมครับ ต้นนี้อายุน่าจะยี่สิบห้าปีแล้ว <laughs> จำได้ครับปลูกต้นแรกในสวนนี้ นี่ก็จะเป็นทางของเขา ต้นอยู่ ก็พอดีครับเดี๋ยวต้อง อพยพทางมะพร้าว อายุ เบญจเพสนี้ไปทำภารกิจต่อไปครับ นี่ครับดูความแห้งแล้ง <laughs> ไม่ใช่แห้งแล้งมากนะ เยอะเลย อ่ะ ทางมะพร้าวเนี่ยไม่ใช่ว่า จะเอามาจากต้นเดียวนะครับมาหลายๆต้น เก็บรวบรวมไว้ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะ เอาไปประกอบ กิจกรรมต่อครับ ใกล้จะจบงานวันนี้ครับ ให้ดูบรรยากาศ <laughs> แล้งไม่แล้งดูต้นไผ่ครับ ใบเหลืองเลย นี่กล้วย แล้วก็ ที่ภารกิจ ที่มาทำ ก็ต้องค้างไว้วันนี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันว่า จะลงเอยด้วย ทำอะไรต่อ ทำแล้วครับ วันนี้ ได้เวลาต่องานแล้วครับท่านผู้ชม จากวันนั้นจนถึงวันนี้เพิ่งได้มีเวลาว่างทำ ก็ ทำเป็นหลังคาเช่นเดิมครับเหมือนกับที่สแลนนั้นทำ <coughs> ครับ ก็ได้หลังคาประมาณนี้ นะครับด้านล่าง ก็ได้ยากไว้แล้ว นะครับแต่จะปลูกอะไรนั้นต้องคิดให้หนักเลยเพราะว่า แล้งอยู่ครับตอนนี้ก็ต้องทำไว้นี้ไว้ก่อนครับถ้าฝนมาเมื่อไหร่ก็หา ต้นไม้มาปลูกด้านล่างนี้ จากนั้นแล้วก็ต้องใช้ ทางมะพร้าวที่เก็บไว้นี่แหละครับท่านผู้ชม มาทำหลังคาครับ เราจะเห็นความแตกต่าง ต่อไปนะครับว่า ระหว่างหลังคาที่เป็นสแลน กับหลังคาที่ เป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติทางมะพร้าวเนี่ย จะเป็นเช่นไร แต่ก็ต้องรอเวลาก่อนนะครับ จะต้องปลูกพืชข้างล่างนี้ก่อน กำลังคิดอยู่ว่าจะเป็นอะไรดี <laughs> คงจะเป็นผักชีละมั้งครับหรือไม่ก็พริก ขี้หนูครับ ก็ต้องรอก่อน รอจนกว่าว่า ฝนจะมาก่อนครับ <laughs> อันนี้ทำไว้ กันไว้ก่อน เตรียมไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> เป็นอย่างนี้แหละครับ นี่จะเป็นการปลูกพืช ที่ใช้หลังคา จากธรรมชาติครับ <laughs> ทางมะพร้าวนั่นเองครับท่านผู้ชม ก็ คลิปนี้ มาเผยแพร่หรือว่ามานำเสนอเช่นนี้ เนื่องจากว่า น่าจะเป็นผลดีต่อธรรมชาติด้วย <laughs> ไม่ใช่หน้าละเป็นผลดีจริงๆ ครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับสำหรับการติดตามชมตาหวัง ขอให้ติดตามเราไปเรื่อยๆครับอย่างน้อยก็ต้องติดตามดูว่าใต้ใบมะพร้าวนี้หรือทางมะพร้าวนี้ จะเป็นพืชชนิดใดนั่นเองครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ